ต้องอาศัยอยู่กับภรรยาซึ่งก็มีอายุมากแล้ว
ค่ะ
70 ปี ซึ่งก็ยังพบว่าร่างกายไม่แข็งแรงเท่าไหร่ด้วยนะคะ
ใช่ค่ะ
ในขณะเดียวกันค่ะพอไปสอบถามว่าแล้วมีลูกมีเต้าหรือเปล่าทางอาจารย์เล่าให้ฟังบอกค่ะบอกว่ามีลูกชายเหมือนกันแต่ปรากฏว่าลูกชายก็เพิ่งจะมาประสบอุบัติเหตุเสียชีวิตนะคะทำให้ต้องอาศัยอยู่กับภรรยา2คนค่ะ
อืม อ่า ค่ะ
เป็นเรื่องราวของอาจารย์สดุดีตั้งปิยกุลนะคะอดีตอาจารย์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยตอนนี้อยู่อาศัยกับนางลัดดาตั้งปิยกุลภรรยาวัย 70 ปีอยู่กัน2คนตายายแล้วค่ะที่บ้านพักในตำบลบ้านเชี่ยนอำเภอหันคาจังหวัดชัยนาทหลังจากชีวิตตัวเองผกผันประสบอุบัติเหตุกลายเป็นผู้พิการเมื่อ 30 ปีก่อนตอนนี้ต้องมาอยู่บ้านเกิดกับภรรยาที่ร่างกายก็ไม่แข็งแรงไม่สามารถที่ทำมาหาเลี้ยงชีพได้เลยนะคะที่ผ่านมาอยู่อาศัยกับลูกชายด้วยลูกชายเนี่ยเป็นหัวเรี่ยวหัวแรงในการหาเลี้ยงครอบครัวค่ะแต่ก็ซ้ำกำซัดนะคะ
ค่ะ
29 มกราคมที่ผ่านมานี่เองค่ะลูกชายคนเดียวมาประสบอุบัติเหตุเสียชีวิตทุกวันนี้ทั้งสองท่านมีรายได้จากเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุและคนพิการเดือนละ
อืม
2,500 บาทเท่านั้นก็พออยู่ได้ตามอัตภาพแล้วค่ะ
แล้วตอนยามว่างค่ะนายสดุดีนะคะก็ใช้ความสามารถทั้งการแต่งกลอนสดการพูดเป็นพิธีกรช่วยงานต่างๆในชุมชนนะคะทำให้นายสดุดีอาจารย์คนนี้นะคะก็กลายเป็นที่รักของชาวบ้านในละแวกนั้นค่ะ
ก่อนหน้านี้เราได้นำเสนอเรื่องราวของอาจารย์ไปแล้วนะคะแล้วก็มีหลายหน่วยงานทีเดียวค่ะส่งต่อทานน้ำใจให้มาแล้วก็ มอบความช่วยเหลือให้ด้วยอย่างนายกเทศมนตรีเทศบาลตำบลบ้านเชี่ยนคุณสยามวงเสงก็เล่าให้ฟังนะคะว่าทางเทศบาลเนี่ยก็พยายามจะดูแลครอบครัวตั้งปิยกุลอย่างเต็มที่แต่ก็ทำได้ตามระเบียบราชการค่ะซึ่งมันก็อาจจะไม่เพียงพอ
ค่ะ อืม ค่ะ
โดยเฉพาะรถวีลแชร์ไฟฟ้าที่นายสุดีอยากได้เพื่อใช้เดินทางเวลาไปทำงานเลี่ยมกรอบพระแทนลูกชายนั่นคืออีกอาชีพหนึ่งนะคะที่ร้านหน้าว่าที่ว่าการอำเภอหันคาซึ่งห่างออกไปจากบ้านประมาณ3
อืม ค่ะ
กิโลเมตรค่ะ
สำหรับคุณผู้ชมที่กำลังติดตามรายการของเราอยู่นะคะแล้วก็อยากจะช่วยเหลือสองตายายคู่นี้นะคะก็สามารถติดต่อสอบถามรายละเอียดได้โดยตรงนะคะที่นายสดุดีค่ะหมายเลขโทรศัพท์ที่ปรากฏบนหน้าจอนะคะ 0833089968 หรือว่าคุณผู้ชมสามารถโอนเงินช่วยเหลือเข้าที่บัญชีธนาคารไทยพาณิชย์สาขาหันคาชื่อบัญชีนายสดุดีตั้งปิยกุลเลขที่บัญชี 406 733 3375 ค่ะ
ขอบคุณทุกท่านน้ำใจที่ตอนนี้ส่งต่อในเบื้องต้นให้กับครอบครัวนี้นะคะแต่อย่างไรก็ตามค่ะหลังจากที่เรานำเสนอข่าวนี้ไปแล้วก็เชื่อนะคะว่าทางคุณผู้ชมเองรวมไปถึงบรรดาศิษย์เก่าต่างๆก็คงจะกลับมาค่ะมาช่วยเหลือแล้วก็ดูแลอาจารย์ให้มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นนะคะ
ค่ะ ค่ะ อ่า ค่ะ
วันนี้หมดเวลา